สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมพบกับพัตเตอร์นะครับที่โชว์รูม SiamEnzoAutocar ของเรานั่นเองนะครับผมรถสวยคัดสภาพคุณภาพเกรด A นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับพัตเตอร์มีรถที่ออปชั่นแน่นๆนะครับออปชั่นเต็มๆราคาพิเศษแน่นอนนะครับอยู่ด้านหลังพัตเตอร์แล้วมานำเสนอครับคือรุ่นนี้ครับ MG HS หนึ่งจุดห้า X Top Sunroof ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับราคาเพียงแค่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับที่สำคัญดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้า ผ่อน เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองฟรีดาวน์แน่นอนนะครับเรามีบริการรับประกันหลังการขายให้อีก สอง ปี สองหมื่น โลนะครับรวมถึงรถสไลด์นะครับฟรี สองร้อย กิโลเมตรนะครับรถคันนี้นะครับได้ผ่านการตรวจสอบสภาพรถจากเว็บไซต์ วัน ทู Car เรียบร้อยแล้วนะครับมีช่างมาตรวจให้แล้วสำหรับใครดูรถไม่เป็นนะครับรถคันนี้นะการันตีเลยได้เกรด A ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับส่วนออปชันและตัวรถจะน่าสนใจยังไงมีออปชันพิเศษตรงไหนเดี๋ยวพัตเตอร์พาไปดูกันครับเริ่มจากด้านหน้ารถกันก่อนเลยนะครับกระจังหน้าขนาดใหญ่ตามสไตล์ MG ตัดขอบด้วยโครเมียมไฟหน้าเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับผมเป็นลักษณะนี้แล้วนะครับมีไฟ Daytime Running Light ให้ครบนะครับรวมถึงไฟเลี้ยวเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบใหม่นะครับก็จะเป็นซี่ๆเหมือนครีบปลาแบบนี้นะครับส่วนด้านล่างนะครับมีไฟตัดหมอกมาให้ขนาดใหญ่แบบนี้รัดด้วยกรอบโครเมียมแบบนี้นะครับกาบด้านล่างนะครับขนาดนี้เลยนะครับไม่มีริ้วรอยต่างๆนะครับสวยงามมากๆเดี๋ยวพาไปดูด้านข้างกันว่าด้านข้างจะเป็นยังไงครับ MG HS นะครับตัวท็อปสุดมาพร้อมกับแม็กขอบ สิบแปด นะครับผมเป็นสี two-tone แบบนี้ก็จะเป็นสีเทาสลับกับสีโครเมียมนั่นเองนะครับพูดถึงกระจกมองข้างกันบ้างนะครับกระจกมองข้างก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเป็นสีดำแล้วก็มีไฟเลี้ยวลักษณะนี้นะครับเลี้ยวๆเล็กๆแบบนี้อีกหนึ่งออปชันนั่นก็คือเจ้ากล้อง สามร้อยหกสิบ องศาของเขานั่นเองนะครับจะมีกล้องซ่อนอยู่ด้านล่างแบบนี้รวมถึงด้านหลังด้วยและที่สำคัญหน้ากระจกรถก็มีให้อีกหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวออปชันตรงเนี้ยเราจะไปพูดกันในรถอีกทีหนึ่งมาดูในส่วนของหลังคากันบ้างนะครับมี rack มาให้นะครับทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับมาจากศูนย์เลยแล้วก็อีกหนึ่งออปชันนะครับ panoramic sunroof นั่นเองนะครับจะลากตั้งแต่ผู้โดยสารด้านหน้ามาจนถึงตอนด้านหลังเลยนะครับเป็นบานใหญ่มากๆนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูซันรูฟอีกทีกันภายในรถนะครับส่วนของกระจกนะครับจะมีโครเมียมลากตั้งแต่ด้านหน้าไปถึงด้านท้ายเลยมีคิ้วกันศาสตร์อะไรอย่างนี้มีมาให้ครบนะครับของศูนย์เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยเขาจะมีไฟเส้นๆแบบนี้นะครับฝั่งซ้ายนะครับก็จะเป็นโลโก้ Dynamic ของเขานะครับแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ธงชาติ British นั่นเองนะครับจะอยู่ฝั่งซ้ายแล้วก็ เอช เอส ไอ Smart นะครับจะอยู่ด้านขวาแบบนี้เลยนะครับส่วนด้านล่างจะมีเซ็นเซอร์ให้ด้วยกัน สี่ จุดนะครับรวมถึงกล้องมองหลังจะซ่อนอยู่ใต้โลโก้ MG ตรงนี้นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวพัตเตอร์จะลองเปิดฝาท้ายให้ดูนะครับว่าเป็นฝาท้ายไฟฟ้าเปิดลักษณะไหนนะครับนี่จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับสามารถกดเองก็ได้หรือสั่งจากรีโมทก็ได้กันนะครับภายในกว้างขวางนะครับเดี๋ยวลองเปิดด้านล่างให้ดูก็จะมีช่องเก็บของต่างๆนะครับยางอะไหล่นะครับกล่องเครื่องมือต่างๆครบถ้วนเลยนะครับในส่วนของเบาะหลังเนี่ยเราสามารถปรับพับจากด้านหลังได้เลยนะครับเราสามารถเอามือเข้าไปดึงแบบนี้อ่าแล้วเราก็ผลักไปได้เลยนะครับจะเป็นการพับราบแบบนี้นะครับทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับก็สามารถเก็บของขนาดใหญ่หรือขนาดยาวได้สบายๆนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับภายนอกสวยงามจริงๆนะครับกับคันนี้ออปชั่นเต็มครบจัดเต็มมากๆนะครับเดี๋ยวพัตเตอร์พาไปดูข้างในกันครับว่าสวยงามขนาดไหนไปครับขึ้นมาแล้วกับด้านในนะครับอย่างแรกเลยนะครับตัวนี้ใช้กุญแจ keyless นะครับคันนี้มีกุญแจ ครบสองดอกนะครับภายในตัวรถเนี่ยเวลาเราขึ้นมาแล้วก็จะเป็นสีแดงสลับกับสีดำแบบนี้นะครับก็ให้อารมณ์รถหรูรถสปอร์ตเลยนะครับผมรวมถึงอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับเบาะคู่หน้าไฟฟ้านะครับก็จะเป็นหนังแดงแบบนี้นะครับเย็บลักษณะนี้เลยแล้วก็แทรกหนัง Alcantara แบบนี้ด้วยนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยมันมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับมาดูในส่วนของพวงมาลัยกันบ้างนะครับพวงมาลัยลายสปอร์ตเลยนะครับมีเดินด้ายแดงมาให้ด้วยนะครับเป็น multifunction เนาะจะสั่งการด้วยเสียงหรือว่าตั้งค่าหน้าจอต่างๆเนี่ยเพิ่มเสียงลดเสียงโทรเข้าโทรออกสามารถสั่งการจากพวงมาลัยได้เลยนะครับที่สำคัญนะครับมี paddle shift มาให้ด้วยทั้งด้านซ้ายและด้านขวาก็ถือว่าพวงมาลัยจับง่ายแล้วก็หมุนค่อนข้างง่ายนะครับไม่หนักเลยนะครับรวมถึงอีกหนึ่งฟังก์ชันที่มาโดดเด่นมากเลยนะครับคือเจ้าปุ่มนี้ครับคือโหมด Super Sport ของเขานั่นเองนะครับเวลาเรากดปุ๊บเข็มไมล์หน้ารถจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับก็ให้ feel feeling ในการขับขี่สปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับ เอ็ม จี จะมาอยู่ด้านซ้ายนะครับจะไม่ได้อยู่ด้านขวาเนาะแล้ว Cruise Control ต่างๆเนี่ยเราสามารถมาบังคับจากด้านซ้ายตรงนี้ได้เลยนะครับแต่อยู่ใต้ไฟเลี้ยวเนาะในส่วนของหน้าจอเนี่ยตัวนี้มันจะมีหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาดใหญ่นะครับมองเห็นหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันต่างๆ ที่เราใช้บนรถคันนี้นะครับจะแสดงผลที่หน้าจอเวลาเราเลือกเวลาเราเปลี่ยนต่างๆเนี่ยเราสามารถกดตั้งค่าตรงนี้ได้เลยนะครับที่สำคัญไมล์หกหมื่นกว่าโลเท่านั้นนะครับถือว่าไมล์น้อยเนาะเข้าศูนย์ครบนะครับประวัติศูนย์ครบเลย มาดูอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับที่บอกไปนะครับตัวนี้มีโหมด Blind Spot ด้วยนะครับหรือว่าแจ้งเตือนรถด้านข้างนั่นเองในมุมอับสายตาเนาะฟังก์ชันนี้นะครับเวลามีรถมาในเลนข้างๆเราเนี่ยไฟตรงเนี้ยมันจะแจ้งเตือนของ MG HS เนี่ยคันนี้จะแจ้งด้านในนะครับที่สำคัญเวลาเราขับขี่เนี่ยผู้ขับขี่ก็จะเห็นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเนาะมาดูในส่วนของคอนโซลหน้ารถกันบ้างนะครับก็จะเป็นสีดำลักษณะนี้เลยนะครับสลับกับสีแดง แต่จะมีบางส่วนที่ใช้เป็นสี Black Piano แบบนี้นะครับจะเป็นสี glossy glossy แบบนี้ ช่องแอร์ก็เป็นสีโครเมียมเป็นสีโลหะนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยคล้ายๆกับรถยุโรปเลยนะครับเดี๋ยวมาดูฟังก์ชันที่เพิ่มมาจากตัวก่อนกันบ้างครับตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยฟังก์ชันหลาย ๆ ตัวเนี่ยเพิ่มเข้ามานะครับจะแตกต่างกับปี ยี่สิบ ปี สิบเก้า นะครับเราสามารถมา control พวกระบบต่างๆ บนรถเนี่ยเราสามารถใช้ touch screen ได้ดีมากขึ้นนะครับหรือว่าฟังก์ชันต่างๆ รวมถึงไฟ ambient light นะครับเราสามารถเข้ามาเลือกสีในนี้ได้เลยเดี๋ยวพัตเตอร์จะลองปรับสีบนรถให้ดูเห็นไหมครับนี่เราสามารถเลือกสีได้ด้วย และปรับความสว่างได้ด้วยไฟ ambient light จะมีตรงไหนบ้างผู้โดยสารด้านซ้ายนะครับลากมาจนถึงฝั่งขวารวมถึงแผงประตูด้วย ก็จะมีไฟ ambient light ตรงนี้ก็ให้อารมณ์สปอร์ตมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าใครรำคาญก็สามารถปิดโหมดนี้ได้นะครับแต่ส่วนตัวพัตเตอร์ว่าให้อารมณ์สปอร์ตมากๆเลยประมาณนี้นะครับอันนี้แค่ฟังก์ชันส่วนน้อยนะครับที่เพิ่มเข้ามากับปี ยี่สิบเอ็ด นี้นะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของช่องแอร์กันบ้างนะครับช่องแอร์ก็ยังเหมือนเดิมนะครับเป็นสี glossy black แบบนี้นะครับมาดูในส่วนของตรงเกียร์กันบ้างนะครับด้านล่างนี้พูดถึงวัสดุก่อนนะครับวัสดุเขาเนี่ยตรงเนี้ยที่มันเป็นลักษณะนี้คือเขาติดฟิล์มไว้ตั้งแต่เจ้าของเก่าเขายังไม่ดึงฟิล์มออกเลยนะครับวัสดุก็จะเป็น soft close แบบนี้นะครับทำให้การใช้งานใช้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับช่องเสียบ ยู เอส บี ต่างๆไฟ สิบสอง โวลต์มีมาให้ครบถ้วนรวมถึงตรงเกียร์เนี่ยเราสามารถปรับเปิดฝาท้ายจากด้านนี้ได้เลยนะครับแค่ปุ่มเดียวนะครับก็สามารถสั่งการเปิดฝาท้ายได้นะครับผมรวมถึงไฟผ่ามาการเปลี่ยนโหมดต่างๆเนี่ย Dynamic Select ตัวนี้ก็มีมาให้นะครับปุ่ม Dynamic Select ของเขานะครับโหมดเนี่ยจะอยู่ด้านล่างกับไฟผ่าหมากเดี๋ยวพัตเตอร์จะลองกดให้ดู ซึ่งปี ยี่สิบเอ็ด เนี่ยสิ่งที่เพิ่มเข้ามาจะมีโหมด Eco โหมด Normal Active นะครับ Sport Mode Active นะครับที่มีมาอยู่แล้ว ที่สำคัญเราสามารถ Custom Mode ได้เองด้วยนะครับเลือกการขับขี่ที่เหมาะกับตัวคุณได้เลยนะครับอันนี้ก็มีเพิ่มมาให้ด้วยนะครับอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับที่พัตเตอร์บอกไปหน้ารถนะครับนั่นก็คือกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาของเขานั่นเองนะครับเวลาเรากดปุ่มเนี้ยกดปุ๊บการทำงานกล้องจะทำงานเลย ก็จะมี ตัวเซ็นเซอร์มาให้ด้วยกะระยะนะครับมีกล้องทางด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังเนี่ยเห็นไหมเป็นรูปสามมิติขึ้นมาเลยนะครับหน้าจอขนาดใหญ่เขาก็จะแสดงผลแบ่งครึ่งด้านซ้ายและด้านขวาเวลาเราหมุนพวงมาลัยเนี่ยเขาก็จะหมุนตามด้วยนะครับทำให้เราจอดรถได้ง่ายมากขึ้นหรือถ้าเราจะเปลี่ยนเป็น สาม ดี ก็ได้อ่าเราจะดูสามารถมาปรับตรงนี้ได้เลยนะครับมุมกล้องต่างๆจะดูแค่กล้องด้านหน้าก็ได้นะครับหรือว่าจะดูด้านหลังสามารถมาปรับที่หน้าจอตรงนี้ได้เลยเพราะว่าหน้าจอเป็นทัชสกรีนอยู่แล้วนะครับผมใช้งานได้ง่ายมากขึ้นครับการเข้าเกียร์ของเขานะครับเข้าค่อนข้างง่ายเลยนะครับเป็นเกียร์ออโต้แบบนี้นะครับก็สุดที่เกียร์ D เท่านั้นถ้าเราจะไปโหมดสปอร์ตเนี่ยเราสามารถผลักมาด้านขวาแบบนี้แล้วเราสามารถ shift เกียร์เองได้นะครับง่ายมากขึ้นหรือว่าถ้าจะเร่งแซงเนี่ยจริงๆแล้วใช้แค่ super sport ที่พวงมาลัยก็เพียงพอแล้วนะครับเบรกมือไฟฟ้ามีมาให้นะครับ auto start stop มีมาให้ทุกฟังก์ชันการใช้งานที่สำคัญสำคัญของรถเนี่ย เอ็ม จี เขาย้ายมาไว้ที่ส่วนเกียร์ตรงนี้หมดแล้วนะครับก็ใช้งานได้ง่ายมากขึ้นที่วางแขนนะครับสภาพสมบูรณ์เลยนะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวลองเปิดด้านในให้ดูนะครับมันจะมีฟังก์ชันซ่อนอยู่นะครับนั่นก็คือมันจะมีลมแอร์เนี่ยเป่าออกมาจากช่องนี้นะครับบางทีคนขับหรือผู้โดยสารเนี่ยอาจจะอยากแบบแช่เครื่องดื่มกระป๋องเราสามารถใส่เข้าไปในนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวพัตเตอร์จะเปิด panoramic sunroof ให้ดูนะครับว่าสภาพเป็นยังไงมาดูในส่วนของผ้าใบกันบ้างนะครับสมบูรณ์มากๆนะครับไม่มีหย่อนไม่มีย่นนะครับเดี๋ยวจะลองเปิดชั้นแรกให้ดูก่อนเราสามารถสั่งการให้เปิดได้ครึ่งบานก็ได้นะครับหรือว่าจะเปิดเต็มบานแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับซันรูฟขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับที่สำคัญคันนี้ฟิล์มไม่ต้องไปเปลี่ยนแล้วนะครับเจ้าของใส่ฟิล์มมาค่อนข้างที่จะมืดแล้วสามารถเปิดตอนกลางวันได้ไม่ร้อนเลยนะครับฟิล์มใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเปิดให้ดูอีกชั้นหนึ่งครับว่าเปิดได้กว้างขนาดไหนตัวนี้สามารถใช้แบบกระดกก็ได้นะครับหรือจะเปิดแบบที่พัตเตอร์เปิดให้ดูแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับในส่วนของซันรูฟนะครับไม่มีน้ำรั่วไม่มีรอยรั่วซึมอะไรต่างๆนะครับสามารถใช้งานได้ปกติเลยในส่วนผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะครับก็เป็นทั้งสีแดงสลับดำเหมือนด้านหน้าเลยนะครับก็ให้อารมณ์สปอร์ตเนาะฟังก์ชันต่างๆเนี่ยคันนี้ต้องบอกเลยว่าเหมือนไม่เคยมีคนนั่งหลังมาก่อนเบาะหลังนี่ตึงๆเลยหนังใหม่ๆเลยนะครับไม่มีด้ายหลุดหรือว่ารอยฉีกขาดหรือว่าย่นเลยนะครับที่สำคัญเนี่ยจะได้เป็น one touch หมดนะครับเวลาเรากดกระจกลงนะครับรวมถึงผู้โดยสารด้านหลังด้วยด้านหลังสภาพค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับซันรูฟนี่ยาวมาถึงด้านหลังแบบนี้เลยนะครับคนด้านหลังได้อารมณ์ใช้งาน panoramic sunroof ร่วมด้วยกับผู้โดยสารด้านหน้านะครับมาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับบอกเลยว่าสะอาดเรียบร้อยมากๆของเดิมของศูนย์เนี่ยอยู่ครบเลยนะครับดูความสะอาดของรถคันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ต่างๆนะครับการใช้งานเนี่ยเขาเก็บมาค่อนข้างที่จะละเอียดฝาหน้านะครับฝากระโปรงหน้าจะเป็นโช้คแบบนี้เลยนะครับสีเดิมทั้งคันไม่มีเปลี่ยนฝากระโปรงนะครับแผงกันความร้อนแบบนี้นะครับยังอยู่ให้นะครับเพราะว่าบางคันเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่มีนะครับดูง่ายมากนะครับที่สำคัญรถคันนี้ผ่านการตรวจสภาพจากเว็บไซต์ วัน ทู คา เรียบร้อยแล้วนะครับผมได้รถเกรด A สวยแน่นอนนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับสำหรับใครที่ดูรถไม่เป็นเนี่ยขอพัตเตอร์ดูไฟล์ตรวจรถตัวนี้ได้นะครับมีตรวจมาให้ลูกค้าแล้วนะครับที่สำคัญเข้าศูนย์ครบนะครับทุกระยะเลยเดี๋ยวไปสรุปรายละเอียดหน้ารถกันอีกทีนึงครับยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับออปชั่นจัดหนักจัดเต็มแบบคันนี้นะครับสวยๆแบบนี้นะครับมีคันเดียวนะราคาเพียงแค่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับกับ MG HS หนึ่งจุดห้า X Top Sunroof ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่สำคัญเข้าศูนย์ครบเลยตัวถังสวยๆแบบนี้นะครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดห้าเก้า เท่านั้นนะครับใครที่สนใจนะครับติดต่อพัตเตอร์มาตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ หก สี่ ห้า เก้า สอง สี่ สี่ นะครับรอบริการลูกค้าทุกท่านเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจเนี่ยเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นทั่วประเทศเลยไม่ว่าลูกค้าจะอยู่กรุงเทพอยู่ต่างจังหวัดมีวิ่งเซ็นให้นะครับมีบริการส่งรถฟรีทั่วประเทศนะครับเราขึ้นรถสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านคุณแน่นอนนะครับใครที่สนใจซื้อสดนะครับเล่มพร้อมโอนนะครับลูกค้ามาเอารถกลับพร้อมเล่มได้เลยนะครับเรามีเล่มให้พร้อมลูกค้าดูนะครับผมโชว์รูมของเราจะอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกบางแคตรงนี้นี่เองนะครับมาไม่ถูกติดต่อพัตเตอร์มาเนาะมาง่ายมากนะครับอยู่เยื้องๆกับเดอะมอลล์บางแคนะครับแล้วก็ฝากช่องทางการติดต่อของเราด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok นะครับเราจะมีลงคลิปให้ทุกวันนะครับรวมถึง YouTube ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พัตเตอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับกับ MG HS สวยๆแบบนี้นะครับขอบคุณครับ